Top News พลังแห่งความจริงคือที่สุดของข่าวสาร
ขายสลากออนไลน์เนี่ยมันมีช่องโหว่
เงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับตกลงแล้วนะจะได้เมื่อไหร่
ก็มีเหตุปะทะวุ่นวายกันขึ้นนะฮะระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุม
เปิดปรากฏการณ์ความจริง ขับเคลื่อนข่าวและสังคม
เราก็ยังคงยึดมั่นในการทำงานที่ตรงไปตรงมาของเราอยู่เสมอ
กับก้าวย่างครั้งสำคัญของ Top News
ดูข่าวให้ฟิน ดูท็อปนิวที่ช่อง 18 JKN ไปไหนไปกัน ถึงไหนถึงกัน อย่าลืมเด้อครับ
18 กันยายน ดู Top News เปิด JKN 18
Top News พลังแห่งความจริง คือที่สุดของข่าวสาร